อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ no IP เลยนะฮะ ไม่รอช้าอยู่ใหญ่ อ่า อันดับแรกเราก็ต้องมีนี่ฮะ นะฮะ เซิร์ฟ หนึ่งจุดห้าจุดสอง แล้วก็ตัวรันเซิร์ฟนะฮะ อันดับแรกนะฮะ ให้คุณรันเซิร์ฟ สามสิบสอง บิต อ่า รอแป๊บนึง แบบ no IP นะฮะ เดี๋ยวจะไปสอนเปิด ไอ พี เอ้ย no IP อ่า เนี่ยรอมันรันเงี้ยฮะ รอไป ส่วนถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรก็มาโพสต์ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวรู้เลย ทุย อ่ารอรอมันรันแป๊บเดียวนะฮะ อ่าเนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ารันเสร็จแล้ว ให้เราเนี่ยฮะปิดไป นี่เข้าไปที่ sever sever เนี่ยโพสต์ property เข้าไป แล้วก็จะเห็นมีหน้าต่างเยอะแยะมากมาย หาไปที่ online mode ฮะ เนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนจาก true เป็น false F F A L S E อ่า false แล้วก็ save เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว F A L S E ใช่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  save แม่ง อ่า save เสร็จแล้วนะฮะ แค่นี้ ไอ ดี ไม่แท้ก็จะเข้าได้แล้วนะฮะ อ่ะ ส่วนเรื่องปลั๊กอิน ปลั๊กอินเดี๋ยวผมไปจัดการโหลดมาให้นะฮะ เนี่ยพอเราเข้าไปโฟลเดอร์ปลั๊กอินว่างเปล่า แต่ของผมมีอยู่แล้วฮะ เนี่ยปลั๊กอิน ผมก็จะก๊อปแล้วก็ลากเข้ามา นี่ฮะปลั๊กอิน จากนั้นถ้าใครจะเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟก็เข้าไปที่ sever property เนี่ยแล้วลบจาก Minecraft อ่ะ Minecraft Server ลบไป แล้ว เนี่ยฮะผมจะมีโค้ดส่วนตัวของผม เป็นโค้ดชื่อเซิร์ฟฮะ อ่ะ แล้วก็ copy มา Ctrl V ใส่ นี่ฮะ โค้ด แล้วก็กดเซฟเหมือนเดิมกากบาท แล้วก็รันสามสองบิตฮะ แต่ผม ผม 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 อ่ะ เออ ใช่ใช่ใช่รันไปเลย อ่ะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะไปเปิด no IP เอ้ย เราไปโหลดตัว no IP นะฮะ น่ะ รอมันรันเสร็จนะฮะ ส่วนใครปลั๊กอินเยอะก็จะรอนานหน่อยนะครับ แต่ต้องขออภัยในเสียงผู้ใหญ่ด้วยนะครับ มันรำคาญนะฮะ โอ้โห แม่งบ่นเหี้ยอะไรทั้งวัน อ่า แล้วก็รอแป๊บเดียว เนี่ยนะฮะ อ่า แค่นี้ก็เป็น อันว่าเสร็จแล้วนะฮะ แล้วเราก็ปิดไป อ่า แล้วเราก็ปิดตัวเซิร์ฟ ปิด แล้วเราจะไป no ไอ พี กันฮะ เข้าไปที่ Google Google ใช่ แล้วก็พิมพ์บนเว็บว่า w จุด no ขีด ip จุด com อ่ะ กด enter ไป นี่ฮะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ส่วนใครแบบ มันต้อง ใส่รหัสนะฮะ แต่ผมสมัครไว้แล้ว ก็กดที่ login กดที่ login นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่อีเมลฮะ อ่ะผมก็จะล็อกอินเข้านะ ส่วนใครยังไม่มีก็สมัครได้นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งมันล็อกอิน อ่า ล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า ล็อกอินเสร็จแล้วนะ ล็อกอินเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ฮะ อันนี้อันแรกสุดเลย นะฮะ แต่ผมจะทำให้แล้วค่ะ ผมจะทำใหม่ เอ้ย ไม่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 กดกดจะกดผิด อ่า แม่ง add add host ไปฮะ อ่า เนี่ยฮะ มันก็จะให้ตั้งฮะ ตั้งชื่อเซิร์ฟ นี่ฮะ ผมจะเป็น เอ็ม ซี Gamer Rock ที วี นะฮะ ส่วนลงท้ายก็ผมจะเอาเป็น เนี่ยฮะ zapto จุด org นะฮะ แค่นี้นะฮะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากไม่ต้องกด add host แม่ง แค่นี้ฮะ อ่า กด add host กด add host เสร็จ แล้วก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา แล้วเข้าไปที่ หนึ่งเก้าสอง เนี่ยฮะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ เข้าไป มันจะเด้งใหม่ฮะ ข้างบนก็ใส่เป็น admin A D M I N อ่า ส่วนใครใช้เน็ต ที โอ ที หรือ T Broadband นะ ถ้า T Broadband ก็ T เฮ้ย T Broadband ก็อะไรไม่รู้ แต่ผมใช้ ที โอ ที ฮะ ก็ พิมพ์ไปเลย ที โอ ที อ่า กดปุ๊บ นี่ฮะ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่คือ ที โอ ที ผมใช้เน็ต ที โอ ที ฮะ จากนั้นก็กดอันนี้ นะฮะ แล้วก็ เข้าไปที่อันที่สามมั้ง มั้ง อ่า แล้วเข้าไปที่อันนี้ หรือเปล่า อ่า แล้วเราก็จะมานี่ฮะ ที่มันมีคำว่า sever กดไปเลย นี่ฮะ มันก็จะเด้งอะไรมาหมดเลยนะฮะ อ่า เราก็เดี๋ยว ผม delete แป๊บ เดี๋ยวนะ จะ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  แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ <coughs> เนี่ยฮะ มันก็จะเด้งอะไรตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ ผมไม่กล้าลบฮะ <laughs> เดี๋ยวจำไม่ได้ ตรงนี้ก็ใส่เป็น Minecraft Minecraft ไป แล้ว อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งฮะ อะไรไม่รู้ฮะ แล้วก็เนี่ยพิมพ์สองอันเนี้ย พิมพ์ว่าสองห้าห้าหกห้า แล้วอันนี้ก็สองห้าหกห้า แล้วเนี่ย ไอ ไอ พี นี้อะไร คุณก็เปิดตรงนี้มา แล้วพิมพ์ว่า C C อะไรวะ ซี เอ็ม พี ใช่หรือเปล่า C C ส้นตีนอะไรสักอย่างนี่แหละ <coughs> ขออนุญาตนะ C อะไรวะ C M B เหรอ C M P อะไรวะ C เดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ค่อยได้ สมองเสื่อม นี่ฮะ ก็พิมพ์ C O N อะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็กดไป มันจะเด้งขึ้นมาเงี้ย แล้วก็พิมพ์ว่า I P C O N F I N G มั้ง ไม่ได้ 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 ไม่ใช่ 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 อืม ที่ผมจำได้นะ แม่ง นานหน่อย ใครดูคลิปกูนี่มันชิบหายหมดแหละ C O N F I G นี่ฮะ อ่า ใช่ใช่นี่ แล้วคุณจะดู ไอ พี เครื่องคุณจากไหนเนี่ย ไอ พี ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย คุณก็มานี่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ มันจะเขียนว่า ไอ พี <coughs> ไม่ได้กินน้ำ เขียนว่า ไอ พี นี่ฮะ ไอ พี วี สี่ เนี่ย แล้วคุณก็ไล่ไล่ไล่มา แล้วก็นี่ว่าจะเขียนว่า หนึ่งร้อยเก้าสองจุดหนึ่งร้อยหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ะ คุณก็เอาตรงนี้มา นี่แหละ ตรงเนี้ย เอาตรงนี้มา แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วคุณก็ปิดไป ฮะ จากนั้นคุณก็กดเซฟตรงเนี้ย กดไปเลย แต่ผมเซฟไปแล้ว จากนั้นนะ ก็กลับไปที่หน้าหลัก no ไอ พี ใช่ใช่ใช่ แล้ว แล้วมา มาตรงนี้นะ เนี่ย ตรงดาวน์โหลดอะมาตรงดาวน์โหลดใช่ไหมฮะ กดไป อ่ะ แล้วก็กดไปเลย รอสักแป๊บ เนี่ยฮะ มัน มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด now ก็ดาว เออ ก็ดาวน์โหลดไปเลย กดปุ๊บ อ่า นะฮะ มันก็จะขึ้นมา อย่างนี้ ให้คุณสร้างโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์ตัว no ไอ พี ขึ้นมาฮะ อ่ะ ผมจะชื่อว่า no ขีด ไอ พี อ่ะ เนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คุณกด run run แล้วเนี่ยฮะ มันจะให้เลือกว่าเซฟไว้อันไหน ผมจะ desktop no ขีด ไอ พี โอเค กดไป อ่ะ แค่นี้ฮะ คุณก็จะได้แล้ว อ่ะ งั้นเราจะ เอ่อ อะไรวะ อ๋อ ไอ ไอนี่ที่เราสมัครไว้ฮะ สมัครไว้บนเว็บมันของผมก็ สักครู่ฮะ เนี่ย นี่ฮะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ตอนแรกมันจะขึ้นกาบัตรสองอันให้คุณกดไปได้ฮะ edit host อ่ะแล้วก็รอ รอฮะ แล้วก็ปิดปิดตัวนี้ไป เนี่ยมันมันจะมี ไอ พี ของเราขึ้นมา แล้วตรงนี้ไม่ได้ติ๊กฮะ ก็ติ๊กไป อ่าน่ะติ๊กไป กดเซฟปั๊บ อ่า แล้วก็รอฮะ รอมัน นะฮะ แสดงว่าได้ แล้วเราก็พับมัน แล้วตัวเซิร์ฟเราอยู่ไหน เดี๋ยวหลบไปนี่ก่อน ตัวเซิร์ฟเราอยู่ไหน ตัวเซิร์ฟเราอยู่ใน เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านผิดนะ ขออนุญาต ตัวเซิร์ฟเนี่ยฮะ my folder ของผม เนี่ย มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้คุณ